ชุดโต๊ะเขียนหนังสือเด็กรุ่นพรีเมียม ตัวนี้เป็นชุดโต๊ะเขียนหนังสือเด็กรุ่นใหม่นะ ที่ถูกอัปเกรดคุณภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย วัสดุของเขาเนี่ยโครงจะเป็นเหล็กคาร์บอนนะ เพราะฉะนั้นจะทั้งหนาแล้วก็แข็งแรงขึ้นมากๆด้วย เรามาดูวิธีการประกอบกันเลยดีกว่า เริ่มจากการนำที่ปิดมุม ปิดมุมขาโต๊ะแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยนะ หลังจากนั้นก็นำตัวล็อกมาล็อกแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำเหล็กสำหรับที่พักเท้านะ ประกอบเข้ากับขาโต๊ะทั้งสองข้างได้เลย โดยการนำสกรูที่ทางร้านให้มาเนี่ยประกอบแบบนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ทำกับอีกขาข้างหนึ่งด้วย หลังจากนั้นก็นำพลาสติกที่พักเท้าเนี่ยประกอบเข้ากับตัวเหล็กที่พักเท้าได้เลย แบบนี้เลยนะ ตัวนี้เขาจะเป็นพลาสติกแข็งนะ เขารับน้ำหนักได้ดีมาก ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นนำตัวเหล็กตรงกลางประกอบเข้ากับขาทั้งสองข้างได้เลย ตัวนี้ก็จะช่วยให้มีความแข็งแรงแล้วก็คงทนมากยิ่งขึ้นด้วย หลังจากนั้นก็นำเหล็กเส้นนะ ประกอบเข้ากับมือหมุนเพื่อช่วยในการปรับระดับความสูงได้เลยนะ ตัวนี้เขาจะปรับระดับความสูงได้ง่ายๆเลย เพียงแค่หมุนนะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็จะมาประกอบตัวเกะด้านล่างกัน เพียงแค่นำแผ่นไม้ด้านข้าง ด้านล่าง และด้านหน้า ประกอบเข้าด้วยกันนะ ก็จะได้เกะแบบนี้แล้ว เมื่อเสร็จแล้วก็นำตัวเกะเนี่ยประกอบเข้ากับตัวขาโต๊ะทั้งสองข้างได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาประกอบตัวที่แขวนกระเป๋ากันนะ แบบนี้เลยทางร้านเราก็ได้เจาะรูไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบตัวแผ่นไม้หน้าโต๊ะกัน ทำแบบนี้ได้เลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาประกอบตัวชั้นวางของกัน ขั้นตอนแรกก็คือจะต้องนำแผ่นไม้ด้านข้างเนี่ยประกอบเข้ากับตัวหน้าโต๊ะก่อนนะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำแผ่นเหล็กด้านหลังเนี่ยประกอบเข้ากับแผ่นไม้ด้านข้างได้เลย ประกอบตามรูที่ทางร้านเจาะไว้ให้ได้เลยนะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นไม้ชั้นวางตรงกลางเนี่ยประกอบเข้ากับแผ่นไม้ด้านข้างแบบนี้เลยนะ แผ่นไม้ตรงกลางเนี่ยจะมีถึงสองแผ่นเลยนะ เพราะฉะนั้นประกอบให้ครบนะ เมื่อประกอบแผ่นไม้ชั้นวางตรงกลางเสร็จแล้ว ก็นำสกรูมายึดแผ่นไม้ชั้นวางตรงกลางเข้ากับแผ่นเหล็กด้านหลังได้เลย เสร็จแล้วก็นำตัวครอบขาโต๊ะเนี่ยมาครอบแบบนี้ได้เลยนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบตัวเก้าอี้กัน ตัวเก้าอี้ก็ประกอบง่ายๆเลย เพียงแค่นำเส้นเหล็กตรงกลางเนี่ยประกอบเข้ากับขาเก้าอี้ทั้งสองข้างเลยนะ หลังจากนั้นก็นำตัวที่ปิดมุมมาปิดเหมือนเดิม ทำเหมือนกับตัวขาโต๊ะเลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะมาประกอบตัวที่นั่งกันโดยการนำแผ่นพลาสติกที่นั่งเนี่ยประกอบเข้ากับตัวโครงเก้าอี้ได้เลย เสร็จแล้วก็อย่าลืมประกอบพนักพิงด้วยนะ ทางร้านเราเนี่ยมีแถมเบาะที่นั่งแบบนี้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆนั่งเนี่ยจะสบายก้นมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบมาให้ support ก้นและหลังได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็อย่าลืมประกอบตัวนี้เข้ากับขาโต๊ะแล้วก็ตัวพนักพิงด้วยนะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำแผ่นครอบเนี่ยครอบไปกับขาเก้าอี้ได้เลย แบบนี้นะ รุ่นเนี้ยใครได้ไปอ่ะคือคุ้มมากๆ เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยจะมีแถมสติกเกอร์แบบนี้ไปให้ด้วย จะติดไม่ติดก็ได้นะ แล้วก็ยังมีบอร์ด มีโคมไฟที่สามารถปรับระดับได้ถึงสามระดับ และยังมีที่รองคางให้อีกด้วยนะ รุ่นนี้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กๆที่มีอายุสองขวบจนถึงสิบห้าขวบเลย คุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจเนี่ยต้องรีบจิ้มตะกร้าแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ